ต้องเสียภาษีหักณที่จ่ายในอัตราร้อยละ1 บาทของเงินรางวัลค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางให้แก่ผู้ซื้อสลากนะคะที่ถูกรางวัลและสามารถรับเงินรางวัลได้สะดวกขึ้นค่ะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเป็นตัวแทนรับขึ้นเงินรางวัลสลากผ่านเคาน์เตอร์สาขาของธนาคาร 1,272 แห่งทั่วประเทศค่ะ เมื่อคณะกรรมการตรวจสอบความเรียบร้อยของวงล้อแล้วนะคะท่านประธานกรรมการได้กำหนดให้ตั้งวงล้อไว้ที่หมายเลข8ทั้งหมดค่ะ ขณะนี้นะคะวงล้อตั้งอยู่ที่หมายเลข8 8 8 8 8 8ค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะได้นำลูกบอลสีแทนตำแหน่งรางวัล เข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมเพื่อเสี่ยงลำดับในการออกรางวัลโดยให้ สีเหลืองแทนตำแหน่งรางวัลที่2มี5รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 200,000 บาทค่ะ สีชมพูแทนตำแหน่งรางวัลที่3มี10รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 80,000 บาทค่ะ สีเขียวแทนตำแหน่งรางวัลที่4มี50รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 40,000 บาทค่ะ สีน้ำเงินแทนตำแหน่งรางวัลที่5มี100รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 20,000 บาทค่ะเมื่อประธานกรรมการนำลูกบอลสีทั้ง4สีเข้าใส่ในภาชนะแล้วนะคะเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะให้ลูกบอลสีคละกันค่ะเพื่อให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาได้สีอะไรก็จะทำการออกรางวัลในตำแหน่งนั้นตามลำดับค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะได้สีเหลืองค่ะแทนตำแหน่งรางวัลที่2จะออกรางวัลที่2นะคะด้วยเครื่องออกรางวัลอัตโนมัติมัลติพิกติดต่อกันไป5รางวัลค่ะเงินรางวัลรางวัลละ 200,000 บาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่2